สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่พอจะหามาได้นะครับของน้องลีโออธิปมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับน้องและท่านผู้ชมทุกท่านที่รักน้องลีโอให้พอได้ทราบนะครับเริ่มจากโพสต์ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่มีการแพร่ภาพ4ศิลปินคุณตั๊กน้องไรอันน้องลีโอและน้องโฟกัสได้ร่วมกันร้องเพลงในรายการไมค์หมดหนี้หลังจากนั้นนะครับคุณตั๊กศิริพรมีโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าพี่ร้องน้องเล่นขอบคุณน้องไรอันน้องลีโอน้องโฟกัสมากๆเลยนะจ๊ะแฮชแท็กไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคซึ่งเมื่อวานถ้าใครได้ดูนะครับสนุกมากๆเลยนะครับสำหรับการร่วมเล่นร่วมร้องเพลงทั้ง4คนนี้นะครับส่วนตารางคิวงานของน้องลีโอวันที่ 21 22 มีอัดรายการไมค์หมดหนี้นะครับส่วนกิจกรรมที่น้องทำในวันนี้นะครับคือพาคุณยายไปทานข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้มาส่งข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากคุณแม่น้องลีโอน้องลีโออธิปคุณตั๊กศิริพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
We can do nothing, do nothing at all.